เขาว่ากันว่านะครับผมถ้าใครไม่กังวลเรื่อง 4 สมการชีวิต หรือว่า 4 เหตุการณ์ในชีวิตที่ต้องเจอดังต่อไปนี้นะครับ ไม่ต้องซื้อประกันเลยนะ เพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คือบริษัทประกันนะครับ คนที่ซื้อจะไม่ได้ประโยชน์เลยนะทุกท่านจะไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับผมมาดูว่า 4 สมการชีวิต หรือว่า 4 จริยธรรมชีวิตเนี่ยที่ทุกคนต้องเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง อันที่ 1 คือทุกท่านครับกังวลเรื่องของอายุสั้นเกินไปไหมครับ ไปก่อนวัยอันควรนะครับทิ้งภาระให้คนข้างหลังไว้นะไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยคิดเรื่องพวกนี้ไหมครับ ถ้าเคยคิดนะครับผมนะประกันจำเป็น แต่ถ้าไม่เคยคิดเรื่องนี้นะครับผมเนาะข้ามๆไปทุกท่านประกันไม่จำเป็นเลย อันที่ 2 คืออายุยืนเกินไปนะครับผมเนาะถ้าอายุมากๆนะครับ ไม่มีคนที่จะดูแลนะลูกก็ไม่มีนะครับ ทุกท่านครับนะถ้าอยู่อายุยาวๆนานๆเนี่ยมันต้องใช้เงินหลังเกษียณใช่ไหมทุกท่าน นะครับ ทุกท่านเคยคิดไหมครับว่าจะอยู่ยังไงตอนนั้น อายุยาวถึง 90 เนี่ยนะเงินเพียงพอไหมตอนนั้น นะกังวลเรื่องของการอายุยืนไหมฮะ หลังเกษียณแล้วจะมีรายได้ ทุกท่านกังวลตรงนี้ไหมครับ ถ้ากังวลประกันบำนาญจำเป็นครับเนาะหรือว่าการเก็บออมเพื่อหลังเกษียณเนี่ยจำเป็นครับ แต่ถ้าไม่ได้กังวลนะครับผมเนาะข้ามๆไปครับ ประกันไม่จำเป็นเลยทุกท่านเนาะอันที่ 3 คือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ทำงานไม่ได้ขาขาดแขนขาดนะครับผมเสีย การทรงชีพนะครับผมคือแบบ ทำงานไม่ได้แล้วว่าง่ายๆนะครับผมกังวลเรื่องพวกนี้ไหมครับ ถ้าพิการขึ้นมาทำงานไม่ได้ป่วยติดเตียงมานะครับผมเนาะ กังวลเรื่องนี้ไหมมีคนดูแลไหมครับทุกท่าน หรือว่าพี่น้องเนี่ยจะมาดูแลทุกท่าน ไหมครับผม เราจะไปเบียดเบียนเขาไหมนะครับเขาบอกว่านะครับถ้าเสียชีวิตคือการจากไปเป็นศูนย์เลยเนาะก็คือแบบ จากไปแล้วไม่ต้องทิ้งภาระให้ใคร แต่ว่าทุพพลภาพนะครับผมคือการที่จะต้องพึ่งพาคนอื่นชีวิตติดลบทุกท่านกังวลตรงนี้ไหมครับ ทุพพลภาพ ถ้าไม่กังวลนะครับ สุดท้ายโรคร้ายแรงกังวลไหมทุกท่าน เคยมีคนรอบตัวเป็นมะเร็งไหมครับโรคหัวใจเส้นเลือดในสมอง มีคนรอบตัวเป็นโรคร้ายแรงแบบนี้ไหมครับทุกท่าน นะ ต้องนะครับขายบ้านขายรถขายทอง ขายม้าขายวัวมารักษา กังวลไหมทุกท่าน เคยคิดเรื่องนี้ไหมครับ ถ้าเคยคิดนะครับผมเนาะก็ประกันโรคร้ายแรงจำเป็นครับทุกท่านใครคิดเรื่องของทุพพลภาพ ประกันทุพพลภาพได้รับเงินก้อนนะผมก็จำเป็นนะหรือสุดท้ายแล้วครับทุกท่านมาฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ได้กังวลอะไรเลยทุกท่านข้ามคลิปนี้ไปเลยครับ ประกันมันไม่จำเป็นสำหรับทุกท่านเลยนะครับผมเนาะผ่านๆไปครับทุกท่าน แต่ถ้าใครกังวลนะครับ1ใน 4 นี้นะครับผมลองปรึกษาอาร์ตได้นะครับกังวลเรื่องไหนเนี่ยอาร์ตจะจัดแบบประกันให้ทุกท่านเนี่ยนะครับผมในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ ไม่บังคับการซื้อทุนสูงๆ ไม่บังคับการซื้อแบบเบี้ยแพงๆนะครับ เอาที่จำเป็นนะครับผม